ในปี 2565 กรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการปรับองค์กรเข้าสู่วิถีใหม่ มุ่งเน้นการพัฒนาภาคการเกษตร ให้สอดคล้องกับบริบททางสังคมปัจจุบัน และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยได้พัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้เป็นดิจิทัลมากขึ้น ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกร และบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตร ภายใต้แนวคิด DOAE Next Step ขับเคลื่อนงานส่งเสริมเกษตรวิถีใหม่ สำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการส่งเสริมการเกษตรตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้โดยดำเนินการดังนี้ การถ่ายทอดความรู้ Training มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ DW ทั้งในรูปแบบเผชิญหน้าและรูปแบบออนไลน์ ใช้เวทีการประชุม PMMM และการประชุมต่างๆ ร่วมกันทำความเข้าใจวางแผนการขับเคลื่อนงานโครงการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ระดับอำเภอ ใช้เวทีการประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำเดือน ในการส่งต่อนโยบายสู่การปฏิบัติงานในพื้นที่ เพื่อร่วมกันกำหนดเป้าหมาย วางแผนการทำงาน พูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหาอุปสรรคในการทำงานส่งเสริมการเกษตร การเยี่ยมเยียน Visiting ทั้งในรูปแบบออนไลน์และแบบเผชิญหน้า เพื่อสร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เช่น การจัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรผู้นำ การเยี่ยมเยียนแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแล เพื่อวางแผนพัฒนาและสอบถามความต้องการที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มแปลงใหญ่ในพื้นที่ การนิเทศงาน Supervision มีทั้งแบบเผชิญหน้าและรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom Line Meeting เพื่อนิเทศงานและขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร เติมเต็มองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง รับทราบปัญหา อุปสรรคในการปฏิบัติงานในพื้นที่ และร่วมแก้ไขปัญหา รวมทั้งร่วมกันสรุปผลการนิเทศงาน การสนับสนุน Supporting เช่น การสนับสนุนสมุดทะเบียนเกษตรกร แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการ และองค์ความรู้การใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในกลุ่มแปลงใหญ่ สนับสนุนทางด้านวิชาการ องค์ความรู้ด้านการใช้สารชีวภัณฑ์ ด้านวัสดุอุปกรณ์ สนับสนุนสารชีวภัณฑ์ ระบบการให้น้ำอัจฉริยะ เครื่องสไลด์ทุเรียน เครื่องกวนทุเรียน พาเลท รถแบ็คโฮ ตู้แช่ และบรรจุภัณฑ์ การจัดการข้อมูล Data Management การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เช่น การจัดทำปฏิทินการปลูกทุเรียน การรายงานภาวะการผลิตพืชรายเดือน การจัดทำข้อมูลต้นทุนการผลิต การปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร การจัดทำแผนการพัฒนาการเกษตรของโดยจัดทำให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบล การดำเนินงานตามแนวทางการขับเคลื่อน การพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ คณะทำงานได้คัดเลือกกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแล ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยใช้แนวทางการดำเนินงาน จากกลุ่มนำร่องปี 2563 การจัดทำแผนพัฒนา ขับเคลื่อนการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ มีการดำเนินงานจัดเวทีชุมชน ร่วมกับสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแลตำบลไฝหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ สมาชิกวิสาหกิจชุมชน และ smart farmer อำเภอลับแล เพื่อร่วมจัดเวทีชุมชน ตามแนวทางการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ณ แปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแลตำบลไฝหลวง วันที่ 24 มกราคม 2565 มีการวิเคราะห์จัดทำสรุปผลการจัดเวทีชุมชน โดยใช้เครื่องมือในการจัดทำแผน เป็น SWOT Analysis และปฏิทินการผลิตทุเรียน มีการบูรณาการแผนในการของงบประมาณสนับสนุนจากการจัดเวทีชุมชน คัดเลือกกิจกรรมที่มีความพร้อมในการดำเนินการ เพื่อบูรณาการกับโครงการที่มีงบประมาณอยู่แล้ว และของงบประมาณสนับสนุนต่อไป การขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่ ต้นน้ำ เน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยที่พร้อมจะพัฒนาการผลิตและการตลาดร่วมกัน โดยวางระบบการผลิตและการบริหารจัดการในแนวทางเดียวกัน เพื่อประหยัดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต โดยเน้นการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด กลางน้ำ มีการรวมกลุ่มดำเนินการผลิตปุ๋ยหมัก สารชีวพันธุ์ รวมถึงการผลิตถ่านไบโอชา มีแปลงทดลองระบบน้ำอัจฉริยะ โดยความร่วมมือของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอุตรดิตถ์ ปลายน้ำ มีการรวบรวมรับซื้อผลผลิตของกลุ่มแปลงใหญ่ จำหน่ายให้กับผู้บริโภคในราคาเป็นธรรม ณ ร้านค้าของกลุ่ม มีการแบ่งปันผลกำไรให้แก่สมาชิกภายในกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแล การแปรรูปทุเรียน ทุเรียนทอด ทุเรียนกวน การขับเคลื่อนงาน มีภาคีเครือข่าย ภาครัฐ เอกชน ภาคประชาชน มีการนำ BCG มาใช้ในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มดังนี้ B Bioeconomy มีการคัดเลือกต้นพันธุ์ดี จากการเพาะต้นกล้าใช้เอง มีการนำระบบน้ำอัจฉริยะมาใช้ในแปลง มีการแปรรูปผลผลิตทุเรียน ทุเรียนทอด ทุเรียนกวน เพื่อเพิ่มมูลค่า C Circular Economy มีการผลิตถ่านชีวภาพไบโอชา จากเศษวัสดุรองกองทุเรียน มาใช้ในการปรับปรุงบำรุงดิน G Green Economy การผลิตสารชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มา ในการป้องกันกำจัดเชื้อรา และการผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ ผลที่เกิดขึ้น มีการดำเนินกิจกรรมที่สร้างการเปลี่ยนแปลงต่อเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรได้แก่ 1. ลดต้นทุนการผลิต โดยการรวมกลุ่มเพื่อผลิตสารชีวพันธุ์และใช้ถ่านไบโอชา ปรับปรุงบำรุงดิน 2. การเพิ่มผลผลิต การให้ความรู้ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยก่อนเข้าร่วมโครงการมีผลผลิตเฉลี่ย 800 กิโลกรัมต่อไร่ หลังเข้าร่วมโครงการมีผลผลิตเฉลี่ย 1,050 กิโลกรัมต่อไร่ 3. การพัฒนาคุณภาพ สมาชิกได้รับรองมาตรฐาน GAP จำนวน 89 ราย ได้รับเครื่องหมาย GI จำนวน 10 ราย 4. การบริหารจัดการมีกลไกการขับเคลื่อนงาน โครงสร้างการบริหารจัดการกลุ่ม จดทะเบียน นิติบุคคลเป็นบริษัท วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแลจำกัด 5. การตลาด เพิ่มมูลค่าด้วยการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โดยมีการรวบรวมรับซื้อผลผลิตของกลุ่มแปลงใหญ่จำหน่ายให้กับผู้บริโภค ในราคาเป็นธรรม ณ ร้านค้าของกลุ่ม และเกิดรายได้แก่ชุมชนในการจ้างงาน บริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตร